เอาพี่น้อง แต่จะมานับดูว่าได้จักตัววะ เทเบิ่ง บลู โอ้โห ยุ้ย กบ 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 จับ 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 จาน จับ กบนั่น โอ้ จาน ทั้งกบทั้งปลาไหล กู อีพ่อเอ้ย ปลาไหลจะไปแล้ว เดี๋ยวจะมานับดูครับว่าจักโต เข้ามา เข้ามา ต้อนเข้ามา เร็วจานเร็ว นับเบิ่ง อู้ อันยาเลยวะ นับ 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 นับ
ดงพญาเย็นนี่วะเนี่ย
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 มา 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 ตดอีก 24 กับกบอีกตัวหนึ่ง ใส่ถุงไว้
24 ครึ่ง
เออ
ไปจับกบมา
ถุงขาดมัน
ถุงขาดเลย
กับกบอีกตัวหนึ่ง
น้องต้องใส่ นี่เอากบใส่ผ้าปิดไว้
ผ้าปิดไว้ก่อน
แล้วก็เอาน้ำใส่
เออ มุดเข้าไปหากัน
ประวัติศาสตร์ฮะ
อู้ ประวัติศาสตร์เลยนี่ กินเนสบุ๊กต้องเอาไปบันทึกไว้แล้ว
บันทึกลงหนังสือ
<laughs> ว่ามันจะหลอดออกนี่วันละจาน เนี่ย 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 น้อยๆ เนี่ย
โอ้
อะไร ไปเทน้ำใส่
ใส่น้ำก่อน โอ้ จับกบกินเหนื่อยเลย
<laughs> แล่นจับกบ ข่อยก็ห่วงปลาไหลข่อยแล้ว น้ำกินไหมนี่
แม่นเหรอวะ นู่นก็อีกหลายขวดอยู่
ใช่ไหม ลองดมดูเบิ้ง ลองกินดูเบิ้ง
ตายก่อนปลาไหล
ดม ดม ดม
น้ำกิน
เออ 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 น้ำกิน
น้ำคนเฒ่าเขากรอกมานานเลยแหละ
ใส่ไว้ เอาอีกปะ
มันดีใจเดินได้นะ
นี่ดิ ขวดนึง
หลอนหมดเลยตอนนี้ อะไรถูกหลังตีนพวกนู้นงูอย่างเดียวนะ
หือ เดี๋ยวใส่ไว้หน่อย พอได้น้ำนะเว้ย บ่ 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 <coughs> พอละมั้ง
เนาะ น้ำเขาไม่ใส่เยอะดิ อ๋อ นี่
ให้มันได้ชุ่มชื้นหน่อย นั่น พอได้น้ำนี่จะดิ้นออกอย่างเดียวได้เพิ่น
ของแท้เนาะ ดู
นั่นนั่นนั่น จะมุดออกละ
อย่าดื้อ
<laughs> ดีนะมันมีอันนี้กะขังไว้ด้วย
ล้างมือ
หึ
ล้างมือไหม
ล้างดิ เอาล้างใส่นี่แหละมะ
รดน้ำสังหมด อ๋อ จะเต็มถังแล้วน่ะ
โอ้ มื่นเลยว่ะ มือว่ะ เดี๋ยวอีกครั้งหนึ่ง เอา พอมันได้น้ำ
น้ำก็หิวนะ ไม่มีน้ำกิน
กู
เหนื่อย
สุดจัดประหลัดบอก
ยังไม่หมดแล้ว
เก็บไปกินมื้ออื่นนะ แต่ถ้าผมไม่มานี่ห้ามขุดนะ <laughs> ผมนี่มักมากตัวปลาไหล โอ้ย เจ้านี่ลักขุดได้จักตัวแล้วนี่ ได้ถุงหนึ่ง
ปลาเหนียวเอาไปสองละ
<laughs>
เที่ยวละตัว
ปลาเหนียว ในรถน่าจะมีอยู่ประมาณห้าหกตัวนะปลาเหนียวอะ
นั่นแหละ แล้วรอบเช้า
แต่ผมนี่
รอบเช้าได้ประมาณเก้าไหม
10 กว่าตัว ฮะ
9 10 ตัว
บ่ รอบเช้านะ
เออ ที่ใส่ถุงมันอะ
บ่
ประมาณแปดเก้าตัวแล้ว
โอ้ ไป อันนั้นปลาเหนียวเอาไปหมดเลย
เออ ปลาเหนียวยกถุง
ว้า ป๋าเอาไปซ้ำนั่นละป๋า อันนี้ผมขอกลับบ้านเนี่ย โซยให้หมดนะ
แล้ว ฮะ ไปได้ที่เทอีก ไอ้แม็กได้ตัวนึง ปลาเหนียวก็เสร็จปลาเหนียว
เออ นั่นแหละ เรียบร้อยเลย ไป ลูกพี่ <laughs> ไป เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ